นี่พี่น้อง สวัสดีค่ะ สาวลำดวนเราไม่เยี่ยม
กำลังสิไปงานอยู่พี่น้อง
ฮะ
กำลังสิไปงาน
กำลังจะไปงานตอนนี้เราอยู่ที่โดม
โดมสาว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องเขามานอน แล้วก็ใกล้เอารถมาจอดไว้นะครับเอารถมาจอดไว้สำนักงาน หลังจากที่เอารถไปเลย
สองมือ
ไปลำเองสามมืออุดรขอนแก่นขอนแก่นแล้วก็มื้อนี้ก็อยู่ขอนแก่นคือกันนะครับพี่น้องอย่าลืมมาไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮานะครับมื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่นะครับ บ้านโคกศรีตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้กะใกล้กะเอารถมาจอดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับได้เอารถมาจอดไว้แล้วเรียบร้อย เอาผ้าคลุมไว้อย่างดีพูนพี่น้อง เอาผ้าคลุมไว้แล้ว เรียบร้อย พร้อมที่ on tour เดินสายแบบยาวๆนะครับ พี่น้องครับ
on tour on tour ขอนแก่น
อืม on tour on ใจนะครับพี่น้อง
on tour วันสุดท้ายขอนแก่น
เออ หลายคนหลายๆคนก็ถามว่าเอาพากันไปรถใดลูกไปจังใดนี่ค่ะพี่น้องเหมาเหมาแท็กซี่ครับพี่น้องยับอีกจักหน่อยก่อนพี่
กระสมว่าหอบนอ
อืม ไอ้แท็กซี่แท็กใจนะครับ เหมาแท็กซี่ไป ไม่รู้ไม่รู้ไปเจียกบาทเป็นมิเตอร์บ่ เอาท่านเอา โอ้นี่แหละบ่ได้ประสานงานกัน ไป ขึ้นรถค่ะ หันหน้ามาหน่อยค่ะพี่ สวัสดีค่ะ ไปพี่น้องเดินทาง ขึ้นรถค่ะ
อ๋อพอดีนอนนอนคือนอนบ่เต็มอิ่มเลย
เดินทางกันไปแล้วครับพี่น้อง เจอกันที่โคกสีเมื่อแลง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา ขออนุญาตถ่ายในเด้ออ้ายถึงรถ
เอาสิ
ป้าคือเลี้ยวเถอะวะ
อืม
เลี้ยวคักเนาะแบบ อัน
รถแท็กซี่
แมน ท่าเดียว พอสามสิบนาทีสมบ่ยี่สิบนาที อาบน้ำบ่ทันได้อันนี้แล้วมาฮอดแล้วแต่ว่าเราได้มาถ่าพี่น้องเอ้ย
หนูตื่นมาอาบน้ำตอนบ่ายสองบ่ายสองห้าสิบ
อืม เพิ่งได้เป็นสาวแท็กซี่
แม่น มันนอนพอเต็มอิ่มเลยจังไง
เป็นหยังบ่แม่นคิดฮอดมานะติคือนอนบ่เต็มอิ่มเฮ็ดจั่งใดพี่
บ่จาก บ่จาก
อืม
บ่มีผู้ใดกวนบ่มีบ่ปกตินางนางสิมานอนนั่นนะเออนางก็นางสิเอล่าเอเลอยู่นิดนึง
เออ สิเป็นเวิ้งว้างวังเวงเนาะ
แม่ ก็สิเงียบๆแหน่จักหน่อย
เออ บ่ประมาณน่าจะสามสิบห้าโลนี่แหละจาก
ว่า
จากสำนักงานเราไปบ้านโคกศรี บ่ไกลปานใด
แม่
มื้อนี้ก็คือว่าล่ะพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับมาให้กำลังใจสาวลำดวนนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ
อ่า
วันนี้อยู่ที่อ่าบ้านโคกศรีตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ หลังจากนี้แล้วก็สิไปพู้นล่ะหนองคาย
น้องคายบ้านฉันเองค่ะ
บ้านสาวลำดวนห่าง บ้านสาวลำดวนอยู่แต่ว่าห่างจากบ้านร้อยโลค่ะบ่ได้เมียดอกเรือน
ไกลบ้างคะ
มันไกล สิบ มื้ออื่นสิบแปดเนาะ สิบแปดเราเล่นอยู่หนองคายท่าบ่อ
หนองคาย สิบเก้า
สิบเก้าก็สิเดินทางลงกรุงเทพ
เราก็ลงกรุงเทพ
ยี่สิบเจอกันอยู่ที่
หมอชิตสอง
หมอชิตสอง ยี่สิบเอ็ดลาดกระบัง ยี่สิบสองล่ะ
ปลวกแดง
ปลวกแดง ระยองเด้เนาะ ปลวกแดงระยอง
แม่นแล้ว
แล้วก็ยี่สิบสามเดินทาง เดินทางกลับมาอีสานบ้านเราคือเก่าครับพี่น้อง
กลับมา แม่
ยี่สิบสี่ทำการแสดงอยู่อ่าอำเภอภูเขียว
บอก
จังหวัดชัยภูมินะครับ ยี่สิบห้าก็ทำการแสดงอยู่อ่าจังหวัดโคราชนะครับ ยี่สิบหกจำบ่ได้พี่น้องเอ้ย จำพอคร่าวๆซะก่อน ใกล้ไกลหม้องใดก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ แต่สาวบ้านแพงด้วยนะคะ
มื้อแลงนี้ก็สิจวดจ๊าดฟาดบึ้มก็สิอ่าเจียงจ่างป่าง
คือเก่า
สว่างคาตาคือเก่านะครับ รอทุกกำลังใจ
เมื่อคืนนี่ได้นอนนิดหนึ่งเป็นน้ำในนอนน้ำแหละมันก็เลยบ่อยากสวงเพราะปกติสิบ่นอนแหละสิมานอนเทื่อเดียว
แม่นแล้ว อั่น จั่งใดจั่ง อั่น ย่างหนหน้าหนหลังอยู่ เอ้า คือบ่นอนซั้นดอก
ไป
บ่ บ่บ่บอกนอนก็บ่นอนพี่น้องเอ้ย
พอ
สาวลำดวน
พอ พอจะไปหลับปึ๊บก็คือ
เออ เข้าเฝ้าพระอินทร์เลย แล้วก็ตุยเลยค่ะ
เอากะมันอันนั้นนอ
ผมยังมาหยองคักแท้พี่เอ้ย
จาก หนูหนูหนูลงกรุงเทพหนูสิไปซื้อน้ำรีดผมมารีดผม
โอ๊ย มะลิจั่งเป็นแบบแบบนี้แหละ เป็นธรรมชาติของเจ้าของแบบนี้แหละจั่งเลิศ
ตาหยอง
อืม สิว่าเป็นเต้ายองหยังนี่ อันนี้เต้าหยุงตัวนี้
<laughs>
เดินทางแล้วนะครับ แล้วก็จะได้เจอกัน
ขอนแก่น
ขอนแก่น ขอนแก่น ป๊าดพี่น้องขอนแก่นแบบเบิ่งแบบจุใจเลยสามมื้อติด
เอออีหลี
สามวันติดเลย
แล้วก็ แล้วก็แจ้งทุกมือพร้อมเด้
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เมื่อคืนนี้ก็แจ้งอยู่ครับ แจ้งอย่างปัง มื้อแลงนี้ก็สิแจ้งจ่างป่าง
ผม
เจ้าถ้าไปรอรับลูกค้าโลด อืม
หกโมงเนาะแจ้งบ่แจ้งอะ
ย่างหิ้วกระเป๋า
เมื่อคืนนี่ เออ
ขึ้นนั่งแท็กซี่มิเตอร์
<laughs> บอก
อิหยัง
เมื่อคืนนี่เจ็บโคตรเจ็บอันตรงมันเป็นเล็บขบอะแม่มันเจ็บมันแทงกับ
อะไรคือเล็บขบเหรอ
มันเป็นเล็บอันที่มันเข้าไปในเนื้อ
เล็บมันแมงอะเหรอ
แม่น มันเข้าในเนื้อนะโอ้ย
เล็บมันแมงพี่น้อง มันก็คือเล็บขบเพราะเล็บมันแมง
งัดมาสั่น
อืม
ทั้งไห้ทั้งอหย่างมื้อเช้านี่
เอาเสื้ออั่นกันหนาวไปใส่ละสีแดงแดง บ่เซย
มันบ่หนาวเนาะเอาไว้ใส่
อ๋อ ว่าหนาวเลยบ่ทันได้ใส่
เอ อ
เออ
จักหน่อยก็สิได้ไปหอยไปอยู่รถบัสคือเสื้อสีเหลืองอะก็บ่ได้ใส่จักเทื่อ
อา มื้อนี้สิเข้าดูเข้าสู่ฤดูกาลหนาวแล้วเดะครับว่าอากาศหนาวแล้วบัดนี้
แม่น
บ้านเราก็สิหนาวแต่ว่าไปกรุงเทพบ่รู้ว่าสิหนาวบ่ พี่น้องทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแหน่คอมเมนต์มาแหน่เด้อครับว่า
แม่
อ่า อากาศ
อากาศดีบ่
ช่วงนี้เป็นจั่งใดแหน่ เริ่ม เริ่มหนาวไป
แต่ทางขอนแก่นนี่หนาวเลยเด้อ
เริ่มเริ่มแล้วครับพี่น้อง เริ่มแหน่จักหน่อยแล้วเนาะ ปลายฝนต้นหนาวเนาะ เพิ่นว่าจั่งใด ข้าวก็แบบว่าเบิ่งบรรยากาศข้าวกำลัง
ยาม
กำลังงามกำลัง
กำลังออกลูก
อันนี้กำลังสอด กำลังออกรวงนะครับพี่น้อง แต่เก่านี่เราเข้าบ้านพักมานี่ประมาณ อ่า พฤศจิกา ธันวา แล้วเดะข้าวอะ บางคนนี่เกี่ยวแล้วแล้วเดะ เหลืองอร่ามงามตาแล้วเนาะ อืม คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อว่าทางบ้านอากาศเป็นจั่งใดแหน่ ร้อนหรือหนาว เป็นจั่งใดแหน่ ทางนี้หนาวแล้ว
บ่แม่นเกี่ยวข้าวแล้วแล้วบ่
เริ่มสิหนาวแล้ว บางหม้องก็เกี่ยว เพิ่นก็เกี่ยวแล้วแล้วแล้ว เพิ่นเฮ็ดแต่หัวปี อืม ตอนนี้ก็กำลังพากันเดินทางนะครับ ขอกำลังใจ
ฝากพี่น้องด้วยเด้อจ้า
เอ่อ ส่งกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ให้ให้ลูกให้เต้า
เออ แม่นมื้อแลง
ให้เฮงเฮงหมานหมานมื้อแลง ตุ๊บมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง
เออ
<laughs> ตุ๊บมาหลายมื้อแล้ว พอได้ให้ค่าแท็กซี่อ้ายเลาแหน่เด้อมื้อแลง มื้อแลงนี่ก็ได้ ให้หมานหมานแหน่เด้อ
เอาบ่หลายแล้วขอจักร้อยหนึ่งแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยพอได้เข้าเซเว่นเดี๋ยวมื้ออื่นสิเดินทางไกล
เออ เออ อย่าว่าจัก อย่าว่าจักร้อยบ่ได้เข้าเซเว่นครับพี่ คือตอนนี้แต่ค่าแท็กซี่จักร้อยแล้วตอนนี้เอ้า
จากบ่รู้จ้ะ
เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องครับ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวไปพ้อกันที่งาน
ค่ะ
ไปฮอดงานแล้วสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงกันเด้อครับเด้อนะครับ ตอนนี้ก็อย่าลืมส่งกำลังใจมาให้นะครับ ขอกำลังใจจากพี่จากน้อง ขอบคุณความฮักความแพงที่มีให้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไก่ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ